ชีวิตแม่งรู้สึกดิ่งสุดๆอ่ะให้หนูใช้วิธีแบบนี้คือเบิกบุญนะคะ กำธูปไปเลยลูกสิบหกดอกก็ได้ไม่มีธูปทำไงครูยกมือไหว้ก็ได้ไม่ใช่คนพุทธไม่ใช่คนไทยไม่ใช่สิไม่ใช่คนศาสนาพุทธ อธิษฐานจิตก็ได้ลูกอืมครูบอกก่อนนะว่าตอนตอนนั้นนะตอนที่ครูเจอปัญหาเขาเรียกว่าโดนยาลนล้มแบรนด์นะครูไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินแต่ครูรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่สุดๆเพราะว่าถ้าครู control ปัญหานี้ไม่ได้แม่งจะเลวร้ายสุดๆกับชีวิตกูเพราะแบรนด์กูจะล้มถ้าแบรนด์กูจะล้มปัญหาเรื่องเงินแม่งก็จะต้องตามมาครูกลัวไปหมดครูกังวลไปหมดค่ะครูไม่รู้จะออกทางไหนค่ะแต่คำว่าขอบคุณอะคำว่ากตัญญูรู้คุณช่วยครูให้หลุดพรวดออกจากปัญหาเหรอหนูมีปัญหาเรื่องเงินค่ะมีปัญหาเรื่องเงินมากค่ะใจเย็นๆนะลูกหนูได้เรียนไลฟ์นี้โคตรโชคดีครูรู้ว่ามันไม่ใช่ไลฟ์ธรรมดาที่อยู่ๆครูอยากจะออกมาพูดเรื่องนี้มันมีอะไรบางอย่างที่กระทบครูแล้วบอกว่าเขาเรียกว่าคลื่นเนาะของของใครบางคนกระทบครูนะอ่าอ่ะทีนี้เบิกบุญทำยังไง เออมีสตินะมันไม่มีสติเลยครูขอแค่นึกถึงคำครูพี่ตุ้มบอกก็ได้คำครูพูดก็ได้ตอนนี้ให้หนูพูดแบบนี้ ข้าพเจ้ากำธูปไปด้วยนะถ้ามีธูปนะไม่มีธูปไม่เป็นไรยกมือขึ้นไหว้เนี่ยสาธุสาธุสาธุ อะไรก็ได้ พูดยังไงก็ได้อ้างถึงอะไรก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูเคารพนับถือนางสาวสุชาดาสละม่วง เออวันนี้ข้าพเจ้านะคะครูจะเรียกตัวเองว่าข้าพเจ้าหนูจะเรียกตัวเองว่าหนูหนูจะเรียกตัวเองว่าข้าพเจ้าอะไรก็ได้นะคะ ข้าพเจ้าเป็นคนดีเป็นคนทำบุญเป็นคนมีทานศีลภาวนาข้าพเจ้าเป็นลูกรักจักรวาลพี่ตุ้มเป็นลูกรักจักรวาล พี่ตุ้มอยู่ในศีลอยู่ในธรรมพี่ตุ้มมีศีล สมาธิพี่ตุ้มมีทานศีลภาวนาทำบุญทุกวันแบ่งปันคนทุกวันช่วยเหลือคนมาทุกวันข้าพเจ้าขออ้างสิทธิ์ ในการเป็นคนดีที่ข้าพเจ้าได้ทำมาข้าพเจ้าขอเบิกบุญทุกๆบุญที่ข้าพเจ้าได้เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติรวมถึงอนาคตชาติที่ข้าพเจ้าจะได้ทำบุญเพื่อช่วยเหลือทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งปวง บัดนี้ข้าพเจ้ามีปัญหาชีวิตหนูจะอยากจะเล่าอะไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอลูก อืมเล่าไปเลยนะ บัดนี้ตอนนี้ข้าพเจ้ามีปัญหาเรื่องเงินข้าพเจ้าหาทางออกไม่เจอหนูหนูอาจจะคุยเหมือนคุยกับจักรวาลนะลูกนึกออกไหม หนูขออ้างบุญที่หนูได้แบ่งปันช่วยเหลือคนผ่านการทำคลิปผ่านการไลฟ์สดผ่านการช่วยเหลือผู้คนให้มีสัมมาอาชีพด้านดีผ่านการนั่งสมาธิสวดมนต์บุญใดๆที่พระเจ้าได้ทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติรวมถึงอนาคตชาติวันนี้ข้าพเจ้านางสาวสุชาดาสละม่วงขอเบิกบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ขออ้างสิทธิ์ในการเป็นคนดีพวกเรามั่นใจไหมลูกว่าพวกเราเป็นคนดีน้ำตาจะไหลค่ะ อืมพวกเรามั่นใจไหมคะว่าพวกเราเป็นคนดี ตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยหนูเคยทำดีอะไรให้ใครบ้าง นึกได้ไหมคะเคยทำบุญให้ใครคนขอทาน อย่างไม่ทำอ่ะหนูแชร์ไลฟ์ครูพี่ตุ้มไปเนี่ยคือบุญแล้วนะลูกนะที่หนูได้ช่วยคนนะหนูกำลังสอนวิชาให้เขาขายออนไลน์เป็นหนูกำลังทำอะไรบางอย่างเช่นเอาข้าวให้หมาจรจัดเอาตังค์ให้ขอทานไปช่วยคุณยายแก่ๆซื้อของนั่นคือบุญทั้งหมดบุญเกิดจากใจของหนูตอนที่หนูทำแล้วหนูรู้สึกมีความสุขค่ะ มั่นใจไหมลูกว่าหนูเป็นคนดีคะ มั่นใจไหมลูกขอให้เชื่อมั่นในความดีของทุกคนทำไมครูขนลุกล่ะลูก หนูทำดีตลอดใช่ไหมธนดลอืมมั่นใจในความดีของตัวไหมลูกเบิกบุญค่ะ เขาเรียกว่าอ้างสิทธิ์ในการเป็นคนดีของหนูค่ะคุยกับจักรวาลของหนูค่ะอ้างสิทธิ์ข้าพเจ้าขออ้างสิทธิ์ในการที่ข้าพเจ้าได้ทำดีกับญาติพี่น้องกับลูกศิษย์ทำดีกับลูกค้าข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ปล่อยปลาทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ ข้าพเจ้าขออ้างบุญค่ะเขาเรียกว่าอ้างสิทธิ์ในการเป็นคนดีค่ะข้าพเจ้าขอเบิกบุญค่ะที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติรวมถึงอนาคตชาติค่ะให้มาสำเร็จแก่ข้าพเจ้าณบัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้รอดพ้นกับวิกฤตในชีวิตที่ข้าพเจ้ากำลังพบเจอมันเป็นวิกฤตเรื่องการเงินบอกจักรวาลของหนูไปขนลุกนะลูกเนาะ มันคือวิกฤตเรื่องการเงินขอให้ข้าพเจ้าได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปภายในสามวันเจ็ดวันภายในสามเดือนเจ็ดเดือนค่ะ ทุกคนมั่นใจใช่ปะว่าเราเป็นคนดีเฮ้ยเราแค่ไม่ได้อ้างสิทธิ์ วันนี้ถึงวันค่ะที่เราจะต้องอาศัยค่ะพละกำลัง อ่าพลังใจพลังความดีพลังจักรวาลค่ะที่เราเคยทำดีไว้ที่เราเคยช่วยเหลือผู้คนไว้อะอ้างสิทธิ์วันนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศทุกทางครูพูดยาวนะลูกแต่เวลาหนูจะไปพูดกับจักรวาล เออหนูจะไปอธิษฐานจิตครูกำลังสอนให้พวกเราอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูเคารพนับถือที่ครูเรียกว่าจักรวาลนะคะขอให้จักรวาลทุกทิศทุกทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาให้ข้าพเจ้าผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินไปในสามวันเจ็ดวันไปในสามเดือนเจ็ดเดือนขอให้พระเจ้านะคะหมดหนี้หมดสินอะไรก็ตามที่หนูอยากขอค่ะ เออเราอ้างสิทธิ์แล้วนะถ้ามั่นใจเป็นว่าว่าเราเป็นคนดีอะมั่นใจว่าเกิดมาชาตินี้เราเคยทำความดีพูดให้หมด หนูรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นหนูกำลังคุยกับใครคะ หนูกำลังสั่งจักรวาลนะลูกนะ ว่าอย่างฉันเป็นคนดี พอหนูอ้างสิทธิ์แล้วหนูรู้สึกดีขึ้นไหมคะพิมพ์บอกครูพี่ตุ้มค่ะพออ้างสิทธิ์ไปปุ๊บ หนูรู้สึกดีขึ้นไหมคะระหว่างที่หนูร้องไห้ฟูมฟายโทษโชคชะตาโทษตัวเองโทษรัฐบาลกูอยากตายแม่งอยากฆ่าตัวตายแม่งกูดิ่งสุดๆแล้วทำไมกูมันเหลวแหลกทำไมกูมันเลวร้ายทำไมกูมันล้มเหลวทำไมกูมันแย่อย่างนี้ ความรู้สึกกับการอธิษฐานจิตในการอ้างสิทธิ์การเป็นคนดีดีขึ้นไหมลูก ดีขึ้นไหมคะสลินที่บอกว่าดีขึ้น รู้สึกใจฟูขึ้นไหมลูกรู้สึกมีกำลังใจขึ้นไหมลูกรู้สึกแบบน้ำตาจะไหลอะครูรู้สึกขนลุกอะครูรู้สึกดีขึ้นไหมคะ กับการที่หนูจะกระโดดลงหลุมพรางจากจักรวาลแล้วมันดึงดูดได้ไวสุดๆค่ะดึงดูดคูณเป็นร้อยเท่าพันทวีค่ะครูบอกให้ครูอยากจะเตือนลูกศิษย์ครูทุกคนนะลูกว่าอย่าค่ะทุกๆคำที่ออกจากปากหนูเหมือนหนูแช่งตัวเองอะกูแม่งอยากตายกูแม่งล้มเหลวไม่มีใครรักกูไม่มีใครสนใจกูไม่มีใครช่วยเหลือกูในวันที่กูตกต่ำไม่เห็นหมาตัวไหนมามองกู ดีขึ้นไหมลูกแทนที่จะเอาเวลาไปบ่นกลด่าแช่งตัวเองอะ แต่อธิษฐานจิตค่ะใช้พลังที่เราร่ำเรียนมาค่ะลูกดีขึ้นเนาะ รู้สึกดีขึ้นเลยเนาะอ้างสิทธิ์ค่ะเพราะเรารู้ว่าเราเป็นคนดีไงใช่ไหมกฎจักรวาลสอนให้ครูพี่ต้องเป็นคนดีมากครูไม่กินเหล้าครูไม่สูบบุหรี่ครูไม่ฆ่าสัตว์ครูถือศีลห้าเป๊ะมากๆค่ะครูไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่เพราะครูอธิษฐานจิตกับจักรวาลค่ะถ้าแม่ครูแม่แม่ครูพี่ตุ้มไม่สบายมากขาแม่บวมมาก ดีขึ้นที่สุดค่ะครูอืมเยี่ยมมากนะคะและครูก็อธิษฐานจิตกับจักรวาลว่าถ้าแม่หายครูจะไม่ไม่ไม่ทาน ครูจะไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่ตลอดชีวิต อืมแล้วแม่ครูก็หายค่ะแม่แม่โสภาจากขาบวมๆครูพาไปรักษาหมดหลายแสนไม่หายครูไม่รู้จะทำยังไงครูเลยอธิษฐานจิตกับจักรวาลแล้วก็มีอะไรบางอย่างนะคะอะไรบางอย่างที่ครูเล่าไม่ได้มันอาจจะคิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องงมงายครูก็ขออนุญาตไม่เล่าเนาะเรื่องนี้เนาะเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครูเนาะแล้วทีนี้ครูอธิษฐานจิตกับจักรวาลว่าขอให้แม่หายถ้าแม่หายนะ หนูจะเลิกกินเนื้อสัตว์ใหญ่ตลอดชีวิตเป็นการตอบแทนจักรวาล หนูจะช่วยเหลือคนตราบลมหายใจสุดท้ายของชีวิตของหนูแล้วจักรวาลก็ส่งอะไรบางอย่างมาช่วยแม่ครูแม่ครูไม่ได้ไปโรงพยาบาลลูกอยู่ๆหายอะนึกออกปะไปคลินิกอะไปที่เดิมคลินิกที่เดิมที่เคยไปอะอยู่ๆแม่ก็หายเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะนี่คือแรงอธิษฐานจิตครูเชื่อมากๆค่ะว่านี่คือแรงอธิษฐานจิตอืมครูก็เลยครูรู้เลยว่าจักรวาลสอนให้เราเป็นคนดีแล้วครูก็มั่นใจในความดีของครูไหนใครรู้สึกมั่นใจในความดีของตัวหนูเองบ้างลูกดูแลพ่อแม่ดูแลลูกเป็นสามีที่ดีเป็นภรรยาที่ดีสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยถือศีลห้าเนี่ยบางคนแบบไม่เอาเลยนะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่คือแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วมันมั่นใจลูกอ้างสิทธิ์เลยค่ะเบิกบุญค่ะ บุญมีไม่เบิกเมื่อไหร่จะได้ใช้บุญที่หนูทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่หนูเกิดอะลูก หนูไม่เบิกอะบุญนี้จะสำแดงผลเมื่อไหร่คะ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะวิ่งตามทันตอนนี้ค่ะเพราะหนูไม่เบิกบุญอืมแล้วจะเบิกตอนไหนคะ มั่นใจในพลังเนาะอืม อืมภูชีฟ้าเขาเขาเรียกว่าโน้ตไปให้นะคะหนูจะจุดธูปก็ได้ไม่จุดก็ได้นะลูกถ้าจุดธูปก็คล้ายๆครูสิตาเออคล้ายๆอย่างนั้นเขาเรียกว่าแรงอธิษฐานจิตแต่นี่จะไปร้องไห้ฟูมฟายโทษโชคชะตาไม่เอานะคะ ทีนี้ครูกำลังจะบอกพวกเราว่าขณะที่พวกเรากำลังเขาเรียกว่า อยู่ในอยู่ในโฟลว์ด้านลบอ่ะเออขณะที่บางใครบางคนกำลังตกหลุมพรางจักรวาลอ่ะเออขณะที่ใครบางคนกำลังจมดิ่งลงไปอะค่ะเพราะร้องไห้เพราะโกรธเพราะโมโหเพราะน้อยใจในโชคชะตาเพราะน้อยใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มั่นใจในความดีของตัวเองเออแล้วทีนี้มันก็ดิ่งลงไปเรื่อยๆเฮ้ยฉุกคิดได้จำคำที่ครูพี่ตุ้มบอกได้ไอ้กูเบิกบุญดีกว่าเฮ้ยกูอธิษฐานจิตกับจักรวาลดีกว่า ขอให้มันเกิดขึ้นในสามวันเจ็ดวันด้วยนะลูก ถ้าแรงอธิษฐานจิตมากพอและหนูสามารถค่ะ ปั่นโฟลว์ตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ในคลื่นบวกหลังจากที่หนูอธิษฐานจิตปุ๊บปักธูปสิบหกดอกปั๊บ จักรวาลจักรวาลหมุนใหม่ทันทีเหมือนที่ครูสไลด์ค่ะได้รับ เข้าใจยังแทนที่ไปร้องไห้ฟูมฟายแล้วดึงดูดแบบนั้นแล้วจมดิ่งไปนะเขาเรียกว่าหลุมพรางจักรวาลแล้วขึ้นไม่ได้ค่ะบางคนเป็นปีบางคนสองปีบางคนขึ้นไม่ได้อีกตลอดชีวิตล้มเหลวทั้งการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพและการแบ่งปันคืนสู่สังคมเฮ้ยลูกศิษย์ครูพี่ตุ้มจะไม่เป็นแบบนั้นค่ะ แทนที่จะไปร้องไห้ฟูมฟายอ่ะมันปั่นโฟไม่ได้อ่ะครูเอาอย่างนี้ก่อน เบิกบุญก่อนค่ะอ้างสิทธิ์ในความเป็นคนดีของหนูก่อนค่ะและอธิษฐานจิตบอกจักรวาลว่าต่อไปนี้เป็นต้นไป ฉันขอเบิกบุญที่ฉันเคยทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติอนาคตชาติทำความดีต่อใครต่อใครฉันไม่รู้หรอกอันที่ฉันจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีขอเอาบุญนั้นมาใช้ในชาตินี้ค่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะขอให้ผลบุญบังเกิดบังเกิดปรากฏกับฉันค่ะฉับพลันทันใดเดี๋ยวนี้เลยภายในสามวันเจ็ดวันสามเดือนเจ็ดเดือนค่ะขอให้ชีวิตพลิกชีวิตดีขึ้นหนูจะโล่งลูกหนูจะโปร่งหนูจะสบายแล้วหลังจากนั้นหนูต้องทำอะไรต่อ อืมหนูต้องเขาเรียกว่าพลิกขั้วตัวเองจากดิ่งไปเยอะๆถ้าหนูอยากจะรอดนะลูกพอหนูอธิษฐานจิตปุ๊บมันจะมีพลังบางอย่างที่ครูเรียกว่าพลังจักรวาลก็คือจักรวาลจากจิตใต้สำนึกของหนูเองเมื่อกี้หลายๆคนตอบครูพี่ตุ้มว่าโอ้พอพลิกแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะครูแทนที่หนูจะร้องไห้ฟูมฟายบ่นกลด่าตัวเองอะหนูมาเบิกบุญอะอ่าหนูมาอ้างสิทธิ์อะแล้วหนูรู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจขึ้นรู้สึกโล่งใจขึ้นจริงไม่จริงหลังจากนั้นล่ะลูกขอบคุณเยอะๆเมื่อกี้เราจำได้ไหมหลายๆคนบอกครูว่าก็ขอบคุณไงครู ก็ใช้ขอบคุณเยอะๆรู้สึกดีรู้สึกขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีไงครูอย่างน้อยลมหายใจแต่ตอนนั้นที่มันดิ่งมากๆมันคิดไม่ได้ไงลูกเออเราต้องใช้วิธีเนี้ยเหมือน knock out เขาอะค่ะเหมือนหยุด flow เขาอะเข้าใจไหม หยุด flow ค่ะ แล้วค่อยมาปั่น flow ให้เราขึ้นไปอยู่ใน flow ที่มันสามารถดึงดูดได้ดีอะหนูเข้าใจคำว่าปั่น flow ใช่ปะอ่าทำตรงมุมหน้าห้องนอนได้ไหมคะไม่มีเหตุผลจะทำที่ไหนก็ได้ ในห้องนอนก็ได้ในห้องน้ำก็ได้หนูใช้คลื่นไม่ใช่เหรอลูกหนูไม่ใช่สถานที่จักรวาลรับรู้ผ่านอะไรคะความรู้สึกของหนูจักรวาลจักรวาลรับรู้ผ่านอารมณ์และความรู้สึกของหนูค่ะหนูจะพูดให้ใครได้ยินก็ได้ไม่ได้ยินก็ได้แต่ขอให้ เมื่อวานใครได้เรียนเรื่องการ reset จิตมั่งการตั้งจิตมั่งการ set intention มั่งเมื่อวานอะสำคัญมากหนูไม่เซตอะหนูปล่อยให้ลบโลกไปอะ พลังลบโลกลากหนูไปอะลูกหนูก็ลงหลุมไปเรื่อยๆไงแล้วก็ล้มเหลวไปเรื่อยๆขึ้นมาไม่ได้ไม่รู้จักกันแล้วค่ะจักรวาลคืออะไรจิตใต้สำนึกคืออะไรกูไม่รู้กูใช้ชีวิตเหมือนเดิมตอนที่กูยังไม่รู้จักจักรวาลกูก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งชีวิตก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนเดิมอาจจะขึ้นมาได้นิดนึงแล้วก็ร่วงลงอีกเข้าใจไหม เข้าใจคำว่าปั่น flow ยังปวรัตน์ อ่ะพอกลับมาได้ใช่ไหมมาปั่น flow ใหม่ลูกขอบคุณนะที่ฉันมีจักรวาลเป็นที่ยึดเหนี่ยวขอบคุณนะที่ฉันมีธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวขอบคุณนะที่ฉันสวดมนต์แล้วอารมณ์ฉันดีขึ้นครูไม่ได้เรียนแค่กฎจักรวาลแต่ครูเรียนธรรมะจักรวาลด้วยขอบคุณนะที่ฉันสวดมนต์ฉันบริกรรมคำดีกว่าฉันไปคิดลบอ่ะฉันบริกรรมทุกทุกวันคำว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังจิตครูรวมค่ะ อ่าจิตครูรวมอยู่ตรงท้องครูค่ะครูไม่ได้ไปคิดเรื่องลบค่ะในจิตที่ครูบริเวณเขาเรียกว่าช่วงที่จิตมันฟุ้งมากๆอ่ะมันลบมากๆอ่ะคลื่นมันลบสุดๆอ่ะครูสัมมาอรหังหรือสัพเพชนาสุขิตาโหนตุอะไรก็ได้ คำภาวนาโอเค ปั่น flow โอเคเออขอบคุณหรือใช้ธรรมะช่วยก็ได้ค่ะลูกคิดอะไรไม่ออกสัมมาอรหังก็ได้คิดอะไรไม่ออกนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะให้จิตมันรวมให้จิตมันนิ่งให้จิตมันมีพลังเข้าใจไหมหรือสัพเพชนาสุขิตาโหนตุอันนี้เป็นการแผ่เมตตาแผ่ให้ตัวเองแล้วแผ่ออกไปข้างนอกค่ะแล้วรู้สึกว่าหนูกำลังแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่งค่ะสัพเพชนาสุขิตาโหนตุแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวหมายความว่าถ้าหนูทำจริงๆนะครูบอกเลยชั่วโมงเดียวนี่หนูหลุดพรวดเลยนะลูกนะ หลุดอาจจากวงจรขึ้นอะลบๆเลยนะลูกแล้วไปปั่น flow ด้านบวกค่ะวิธีการปั่น flow ด้านบวกง่ายมาก ครู ทำยังไงอะปั่น flow อะ อะ ปั่น flow flow คืออะไรลูก flow คือคลื่นอารมณ์ความรู้สึก อะ สมมติสมมติสมมติ อะไรดีวะอ่ะ Canon Canon ก่อนอ่าค่อยๆ Canon ทำให้รู้สึกดีนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ อ่าหนูอ่าเขาเรียกว่าเพิ่งจะไปสวดมนต์สัมมาอรหังไหมขอ Canon สักหน่อยนึง ฉันเกิดมาเยี่ยมโลกนี้เพียงชั่วคราวไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมไปทุกอย่างหรอกไม่มีอะไรที่ได้อย่างใจฉันไปทุกอย่างหรอก affirmation โปรแกรมจิตตัวเองค่ะฉันเข้าใจในวิถีของชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งฉันขอบคุณมากที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจ self talk ค่ะ affirmation กับคำดีๆอะไรก็ได้และใช้เพลงนะคะในดึงในการดึงสติของหนูโอเคไหมในการปั่น flow หนูให้หนูรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคิดไม่ออกไม่เอา Canon ได้ไหมคะครูครูชอบใช้โซเชียลในการช่วยครูนะเช่นสมมุตินะลูกนะ อ่า โปรแกรมจิต มันรู้สึกไม่ดีมากใช่ไหมธรรมะก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเอาอันนี้เอาอันนี้ อ่าครูจะชอบเปิดฟังบ่อยๆครูอาบน้ำครูก็ฟังโอเคไหมครูนั่งห้องน้ำครูก็ฟัง
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวย
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวย
อย่างมั่นคงถาวร
มันอาจจะไม่ได้เบิกบานเท่าที่ควรนะ
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มีความสุข
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มีความสุข
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มีจิตใจร่าเริงเบิกบาน
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มีจิตใจร่าเริงเบิกบาน
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวปราดเปรื่อง
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
ฉันคือมหาเศรษฐีที่มีความสุขที่สุดในโลก
ฉันคือมหาเศรษฐี
เริ่มแปลงของเขาละ
ผู้มีรูปร่างสมส่วนบุคลิก
ฉันคือมหาเศรษฐีที่มีรูปร่างสมส่วนบุคลิกโคตรยอดเยี่ยม
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้อ่อนเยาว์หน้าเด็กตลอด
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้อ่อนเยาว์หน้าเด็กขณะที่หนูพูดกับตัวเองที่เป็นถ้อยคำดีๆแทนที่แบบเฮ้ยชีวิตกูล้มเหลวกูแม่งน้อยใจในโชคชะตาตัวเองแล้วคืออันไหนดีกว่า เหตุการณ์ตรงหน้าตัวเอง
ส่วนบุคลิก
ฉันคือมหาเศรษฐีที่มีรูปร่างสมส่วนบุคลิกโคตรยอดเยี่ยม
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้อ่อนเยาว์หน้าเด็กตลอด
ฉันคือมหาเศรษฐีผู้อ่อนเยาว์หน้าเด็กขณะที่หนูพูดกับตัวเองที่เป็นถ้อยคำดีๆแทนที่แบบเฮ้ยชีวิตกูล้มเหลวกูแม่งน้อยใจในโชคชะตาตัวเองแล้วคืออันไหนดีกว่า เหตุการณ์ตรงหน้าอาจจะยังไม่ดีนะลูกแต่ดูหนูดีกว่าที่หนูไปดูดลงหลุมพรางเมื่อกี้ใช่ไหมคะค่อยๆปั่นลูกโปรแกรมตัวเองก่อนมันคิดไม่ออกคงไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีอารมณ์ว่ะมันยังไม่ได้อะเปิดได้ไหมคะฟังได้ไหมคะอ่ะแล้วในที่สุดปั่นขึ้นมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งอ่าปั่นมาเรื่อยๆนะขอบคุณมั่งหลักโปรแกรมจิตมั่งหลัก อืมปั่นขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อ่ะจนกระทั่งนะคะ peak state นะ เพลงอะไรดี เดี๋ยวนะเพลงที่ครูเปิดตอนตอนขึ้นไลฟ์ก็ได้นะคะเพลงนี้แล้วกัน แค่เพลงมาก็เอาแล้วนะ ครูเปิดแป๊บเดียวเดี๋ยวครูโดนลิขสิทธิ์ พอละ เพลงนี้ได้ไหมอ่ะต่อด้วยเพลงนี้ค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ เต้นหลุดนะลูก เต้นแล้วหลุดนะลูก นี่ครูเรียกเขาว่าปั่น flow เข้าใจคำว่าปั่น flow ใช่ป่ะไม่ใช่ปั่นให้ตัวเองล้มเหลวตอกย้ำให้ตัวเองยิ่งตัวเองยิ่งรู้สึกแย่รู้สึกเลวทรามต่ำช้ารู้สึกแบบตกหลุมพรางจักรวาลรู้สึกว่ากูขึ้นไม่ได้แล้วอะ ไม่เอาทำไมไม่ปั่นให้มันขึ้นด้านดีวะหนูเชื่อครูไหมคะระหว่างที่หนูปั่นความเลวร้ายแล้วหยุดแล้วมีสติแล้วมาขอบคุณค่ะแล้วมาอ้างสิทธิ์ค่ะแล้วมาเบิกบุญค่ะแล้วค่อยๆปั่น flow ให้ตัวเอง flow ดีขึ้นดีขึ้นพลังจิตพลังใจหนูจะเพิ่มค่ะหนูจะหลุดออกจากวงจรอุบาทหนูจะเขาเรียกว่าขึ้นจากหลุมพรางที่จักรวาลสร้างขึ้นให้หนูอะค่ะหนูจะรู้สึกว่าเอ้ยกูไปต่อได้เว้ย กูแม่งลูกรักจักรวาลมันต้องมีวันที่ดีกว่านี้สิวะกูเชื่อว่ากูทำได้เห็นไหมเมื่อกี้กำลังอาศัยเพลงเขาเรียกว่าคำโปรแกรมจิตจากบอดแคสต์นะเฮ้ยแต่ตอนเนี้ยกูโปรแกรมจิตตัวเองได้เลยว่ากูเก่งกูสวยขึ้นในทุกๆวันกูเป็นมหาเศรษฐีได้กูเชื่อว่ากูทำได้เห็นไหมอะไรก็ตามที่หนูคิดได้อะลูกมันจะปั่น flow หนูขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและเมื่อไหร่ค่ะอารมณ์หนูปกติแล้วนะ มันเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วนะ มันเต้นออกแล้วนะช่างแม่งมัน อะไรแม่งจะเกิดกูแม่งยอมรับอะแก้ไขไปก่อนเว้ยไม่ตายหรอกเว้ยมันก็อย่างเงี้ยมนุษย์มันก็เป็นอย่างเงี้ยเออเว้ยไปเว้ยไปเต้นไปมันไปทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกดีหนูเชื่อครูไหมคะหนูจะหลุดพรวค่ะออกจากปัญหาชีวิตของหนูค่ะและมันจะเป็นแค่บทพิสูจน์จากจักรวาลที่หนูผ่านมันได้ นิดเดียวผ่านมันได้ง่ายมากๆค่ะอะไรแม่งก็ไม่ได้แดกหนูหรอก เออหนูอาจจะประสบกับปัญหาชีวิตที่หนูคิดว่ามันโคตรของโคตรเลวร้ายนะแต่ถ้าหนูได้วิชานี้ค่ะที่ครูให้วันนี้ค่ะได้ความลับเนี่ยค่ะเป็นความลับจักรวาลหนูจะไม่ตกเหมือนเพื่อนครูค่ะเป็นเพื่อนรุ่นน้องด้วยหนูจะไม่จมดิ่งอยู่เป็นปีสองปีแล้วแบบเฮ้ยกว่ากูจะขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ไม่ได้รวยนะลูกแต่พอมีพอกินพอหายใจหายคอคล่องแต่หนูจะเป็นคนหนึ่งอ๋อเหรอมันมีวิกฤตในชีวิตเหรอเฮ้ยฉันผ่านได้เออพอเขาเรียกว่ามันเหลียวมองกลับไปเฮ้ยทำไมกูเก่งอย่างนี้วะกูผ่านมาได้ไงวะไม่กูสุดยอดว่ะโอ้มันกลายเป็นเรื่องตลกมันกลายเป็นเรื่องเล่าไปเลยกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยอย่างเงี้ยนะแล้วจักรวาลจะส่งให้หนูขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วจักรวาลจะส่งให้หนูกลายเป็นคนที่ดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเรื่องราวดีๆขึ้นเรื่อยๆค่ะอย่ายอม จงอย่ายอมค่ะให้คลื่นลบๆลากเราไปค่ะมันน่ากลัวมากครูบอกเลย มันรุนแรงมากๆค่ะหลุมพรางจักรวาลนะมันเหมือนกับมันมีพลังดึงดูดเยอะกว่าการทำทำเขาเรียกว่าคลื่นดีๆอ่ะ หลายเท่ามากๆหลายหลายสิบเท่ามากๆค่ะเพราะฉะนั้นรู้หลุมพรางจักรวาลแล้วครูบอกนะครูขอเตือนให้พวกเรานะลูกนะออกจากหลุมพรางจักรวาลให้ทันค่ะโอ้โหนี่ครูแบบดีใจมากที่ได้สอนเรื่องนี้นะมันมีอะไรบางอย่างที่มาบอกครูว่าครูไปสอนลูกศิษย์เรื่องนี้เถอะถ้ามันปั่นโฟมันยังสนุกไม่ได้มันยังเบิกบานไม่ได้ใช้สัมมาอรหังก็ได้บริกรรมอะไรก็ได้จิตหนูจะเบาขึ้นค่อยๆปั่นโฟให้หนูมีความสุขขึ้นสงบขึ้นเยือกเย็นขึ้นยอมรับได้มากขึ้นเดี๋ยวมันสนุกเองละลูกเมื่อไหร่ที่หนูสนุกเหมือนที่ครูเล่าให้ฟังว่าโอ้โหแม่งโคตรมีความสุขเลยว่ะวันเนี้ย น้ำตาไหลกับความสุขว่ะ สองปีแล้วเหรอลูกถึงเวลาจะขึ้นมาหรือยังคุณใหญ่สีสว่างครูเห็นหนูหลายครั้งแล้วนะพี่ใหญ่เนี่ย ลูกถึงเวลาจะขึ้นหรือยังลูกฮะมึงจะยอมให้จักรวาลด้านลบดูดหัวมึงไปนานแค่ไหนลูกขอโทษถ้าหนูอายุแก่กว่าครูครูนะไม่ยอมนะลูกไม่เกิดหาเหวอะไรขึ้นกูไม่นั่งร้องไห้ค่ะถ้าครูร้องไห้ครูจะร้องไม่ให้เกินสิบเจ็ดวินาทีครูจะรีบปาดน้ำตาแล้วไปต่อคุณคนอย่างมึงอ่ะเกิดมาเพื่อชนะพี่ตุ้มมึงไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ค่ะ มึงไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์ จนเป็นหนี้แล้วตายหาไปอีจวงแต่มึงเกิดมาเพื่อสำเร็จค่ะโอ้โหให้กำลังใจตัวเองเยอะมากแล้วลูกเราไปต่อโอเคไหมคะหวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนหวังว่าไลฟ์นี้จะทำให้พวกเราทุกคนหลายหลายคนตื่นรู้นะคะหวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะทำให้พวกเราออกจากหลุมพรางจักรวาลได้นะคะและก็ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปด้วยกันวันนี้ครูพี่ตุ้มไปแล้วสวัสดีค่ะรักพวกเราทุกคนนะคะลูก